บางครั้ง การจะเริ่มเข้าใจธรรมะ ไม่ใช่การพยายามเข้าใจธรรมะ แต่คือการปล่อยวางธรรมะลงก่อน วางความพยายาม วางความต้องการ วางคำถามที่วนในใจ แล้วค่อยๆ เปิดพื้นที่ให้บางอย่างเกิดขึ้นเอง เราใช้ชีวิตมานานกับความรู้สึกว่าต้องเข้าใจ ต้องได้คำตอบ โดยเฉพาะกับธรรมะ ยิ่งรู้มากก็ยิ่งเหมือนต้องพยายามปะติดปะต่ออะไรสักอย่าง ร้อยเรียงให้ครบ ศีล สมาธิ ปัญญา ไตรลักษณ์ อริยสัจ แต่ลึกๆข้างใน หลายคนเริ่มเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว เหนื่อยที่ต้องเข้าใจให้ทันใจ เหนื่อยที่คำตอบบางคำไม่ได้พาใจเราวางลงจริงๆ เหมือนกำลังถือธรรมะไว้แน่น จนลืมไปว่า ธรรมะจริงๆ ไม่เคยบีบบังคับให้เราต้องถืออะไรเลย มีคนจำนวนมากที่ฟังธรรมะมานับสิบปี อ่านหนังสือธรรมะวันละหลายบท แต่ในบางคืนก็ยังรู้สึกวุ่นวายเท่าเดิม มีความรู้เต็มหัว แต่ใจกลับไม่มีที่วาง นั่นอาจเพราะเราเรียนธรรมะเพื่อเข้าใจ แต่ลืมเรียนเพื่อวาง ธรรมะบางบทอาจไม่ได้ต้องเข้าใจในคราวเดียว บางคำอาจต้องใช้ความเงียบมากกว่าการตีความ บางคำตอบอาจไม่ใช่สิ่งที่ต้องได้ แต่อาจเป็นสิ่งที่คลาย เราเคยฟังพระพูดว่า บางคำเข้าใจตอนอายุสามสิบก็เร็วแล้ว ตอนนั้นยังไม่เข้าใจคำนี้เลย จนกระทั่งผ่านคืนเหนื่อยๆหลายคืน ผ่านวันที่ใจแค่ไม่อยากคิดอะไรอีก วันนั้นเองที่เราหยุดพยายามเข้าใจ และเริ่มฟังธรรมะเหมือนฟังเสียงลม ไม่รีบตีความ ไม่ต้องท่องจำ แต่ปล่อยให้ธรรมะผ่านใจไปเบาๆ แล้วตกค้างบางอย่างไว้ในใจเอง มันเหมือนตอนนั่งเงียบๆข้างหน้าต่าง มองแสงแดดลอดม่านไม้ไผ่ ไม่มีคำสอนใดๆ แต่กลับเข้าใจอะไรบางอย่างจากภายใน ธรรมะที่ไม่ต้องพูด ไม่ต้องเทศ ไม่ต้องอธิบาย แต่สอนเราผ่านความนิ่ง และนั่นอาจเป็นธรรมะที่ใจเราพร้อมจะฟังมากที่สุด คือธรรมะที่ไม่สอนใคร แต่ใจเราเบาขึ้นโดยไม่รู้ตัว บางครั้งการถือธรรมะไว้แน่น ก็เหมือนถือข้าวของไว้เต็มสองมือ ไม่มีที่เหลือให้ชีวิตได้มอบอะไรใหม่ๆ ให้เราเลย ถ้าใจรู้สึกหนัก บางทีไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แค่ลองวางดู วางแม้กระทั่งความรู้สึกว่าเราต้องดีขึ้น วางแม้กระทั่งความรู้สึกผิดที่ยังไม่วางได้ ไม่มีใครต้องวางให้ได้เดี๋ยวนี้ ไม่มีธรรมะข้อไหนที่บังคับให้เราต้องนิ่งโดยทันที เพราะธรรมะที่แท้มักอ่อนโยน ไม่ตะโกน ไม่เร่ง ไม่สั่ง ธรรมะที่แท้อยู่ข้างเราเสมอ แม้ตอนที่ใจเรายังสั่นอยู่ก็ตาม และนั่นอาจเป็นจุดเริ่มของการวาง คือไม่ต้องเร่งวางก็ได้ แต่แค่รู้ว่าเรากำลังถืออะไรไว้ในใจบ้าง ก็เพียงพอจะเริ่มเบาลงได้แล้ว บางคำสอนไม่ได้ฟังจากปากครู ไม่ได้อ่านจากหนังสือธรรมะ แต่อยู่ในแสงยามเช้า ในลมหายใจที่รู้สึกได้ว่ากำลังหายใจ มันคือธรรมะที่ไม่เคยบังคับให้เข้าใจ แต่ค่อยๆซึมเข้ามา เหมือนกลิ่นไม้หอมที่ไม่ได้ตั้งใจสูด แต่กลับติดอยู่ในใจไปตลอดวัน ธรรมะบางบทไม่ได้มาในรูปของประโยคเด็ด แต่มาในจังหวะเงียบ หลังจากร้องไห้เหนื่อยๆ หรือหลังจากยอมรับบางอย่างได้ โดยไม่ต้องพูดถึงมันอีก เรามักเข้าใจว่าธรรมะต้องเข้าใจ แต่ในความเป็นจริง ธรรมะที่ลึกที่สุดกลับเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้เลย ธรรมะที่แท้อาจเหมือนกับความอบอุ่น เรารู้สึกมันได้ แต่บอกไม่ได้ว่าคืออะไร ไม่มีคำตอบ ไม่มีหลักการ แต่อยู่ตรงนั้น เป็นจริง และเปลี่ยนเราเงียบๆจากข้างใน เคยไหม อยู่ดีๆ ก็รู้สึกวางใจได้ โดยไม่มีใครพูดอะไร แค่มีแสงแดดลอดผ่านม่านบาง มีลมพัดผ่านแก้ม มีเสียงนกตัวหนึ่งร้องแผ่วๆ ไม่มีธรรมะบทไหน แต่มีธรรมะในใจที่กำลังเกิดขึ้น ความเข้าใจที่ดีที่สุดบางครั้ง ไม่เกิดจากการคิด แต่เกิดจากการหยุดคิด ใจเรานั้นลึกซึ้งพอจะเข้าใจสิ่งที่ไม่มีคำอธิบาย แค่เราต้องเปิดพื้นที่ให้มันรับรู้โดยไม่ต้องตัดสิน เมื่อวานเราอาจยังไม่เข้าใจว่าวางคืออะไร แต่พอเช้านี้เรารู้สึกว่า ไม่ต้องเข้าใจแล้วก็ได้ วางเฉยๆไปก่อน แล้วค่อยรู้วันหลังว่ามันคือการวางจริงๆ ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องพกติดตัวไว้เสมอ บางทีวางธรรมะลง เรากลับรู้สึกถึงธรรมะชัดขึ้น เหมือนเรามองพระอาทิตย์ในน้ำ ยิ่งพยายามจับ ภาพนั้นยิ่งเลือน แต่ถ้าเรานั่งนิ่งๆ ปล่อยให้น้ำใส ภาพพระอาทิตย์จะชัดขึ้นเอง ธรรมะที่ซึมลึกไม่ใช่ธรรมะที่ยิ่งใหญ่ แต่อาจเป็นเพียงถ้อยคำหนึ่งที่เราเคยฟังผ่านหูตอนเด็ก แต่เพิ่งเข้าใจมันเมื่อโต หรืออาจเป็นประโยคสั้นๆ จากใครสักคนที่พูดเบาๆ ในวันที่เราไม่ไหวแล้วจริงๆ บางที ธรรมะที่เปลี่ยนเรามากที่สุด ไม่ใช่บทเทศน์หนึ่งชั่วโมง แต่เป็นการนั่งอยู่ข้างๆกัน โดยไม่มีคำพูด แค่ใจหนึ่งที่นิ่งพอให้เราได้รู้ว่า เราก็นิ่งได้เหมือนกัน การเรียนธรรมะบางครั้ง ไม่ใช่การพยายามจำ แต่คือการอยู่กับมันเฉยๆ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง ปล่อยให้ใจซึม เหมือนผ้าขาวที่ดูดแสงอาทิตย์เบาๆ แล้ววันหนึ่ง มันจะเปลี่ยนสีโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ธรรมะที่ซึมเข้าหัว อาจพาเราไปสอนคนอื่น แต่ธรรมะที่ซึมเข้าใจ พาเราอยู่กับตัวเองได้อย่างแท้จริง และเมื่อเรารู้จักอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน เราก็เริ่มรู้ว่า บางอย่างไม่ต้องเข้าใจ ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องสอน ไม่ต้องยืนยัน แค่รู้สึกและอยู่กับมันอย่างเบา บางสิ่ง ไม่ได้เกิดจากการเรียนรู้ แต่เกิดจากการอยู่กับมันอย่างเงียบๆ เราไม่จำเป็นต้องมีใครสอนเสมอไป บางครั้ง ใจก็รู้จักเรียนรู้ได้เอง จากความเจ็บปวด จากความเงียบ จากความว่าง จากการนั่งนิ่ง ๆ อยู่กับความรู้สึกนั้นจนมันแผ่วลง ในชีวิต มีหลายเรื่องที่เราไม่เคยมีใครสอน แต่เรารู้ได้ในเวลาที่เหมาะสม เหมือนคนที่เคยยึดมากๆ สุดท้ายก็เรียนรู้ว่ามันเหนื่อย และเขาก็ค่อยๆวาง โดยไม่มีใครต้องบอกให้วาง เหมือนคนที่วิ่งตามความเข้าใจมาตลอด แล้วอยู่ดีๆ วันหนึ่งก็หยุด ไม่ใช่เพราะเข้าใจหมดแล้ว แต่เพราะรู้ว่าการวิ่งตามไม่ใช่หนทางอีกต่อไป นี่คือธรรมะ ธรรมะที่ไม่ต้องยกหลักฐาน ไม่ต้องอ้างพระสูตร ไม่ต้องทำให้ใครเข้าใจตาม แต่เป็นธรรมะที่ใจเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง เพราะหัวใจของธรรมะ ไม่ใช่การทำให้คนอื่นเข้าใจ แต่คือการกลับมาอยู่กับใจตัวเองอย่างเข้าใจ หลายครั้งเราพยายามสอนธรรมะให้คนรอบข้าง แต่เขายังไม่พร้อมจะฟัง หรือยังไม่เห็นค่าในคำที่เราพูด แล้วเราก็เผลอรู้สึกว่าเขาไม่เปิดใจ แต่จริงๆแล้ว ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ยัดใส่ใครได้เลย มันคือสิ่งที่ต้องเกิดจากการตื่นขึ้นมาจากข้างใน ใครบางคนอาจรู้สึกถึงธรรมะจากการสูญเสีย อีกคนอาจรู้จากการรัก บางคนอาจเรียนรู้จากเสียงหัวเราะ อีกคนจากการร้องไห้ข้ามคืน ธรรมะอยู่ในทุกที่ถ้าใจเราเปิด และไม่มีใครรู้หรอกว่า บทเรียนของใครจะมาในรูปแบบไหน สิ่งที่เราทำได้คือหยุดพยายามสอน และเริ่มอยู่ให้เป็นธรรมะ อยู่แบบเงียบๆ นิ่งพอให้เขาสัมผัส โดยไม่ต้องชี้นิ้วไปยังคำสอนใดๆ เพราะบางที คนที่ไม่สอนอะไรเลย กลับสอนใจได้มากที่สุด เหมือนเด็กเล็กที่ซึมซับนิสัยจากพ่อแม่ ไม่ใช่จากคำพูด แต่จากพฤติกรรมซ้ำๆที่เขาสัมผัสทุกวัน ใจของผู้ใหญ่ก็เช่นกัน ซึมซับธรรมะจากความจริงมากกว่าคำพูด หากเรานั่งอยู่ตรงหน้าใครสักคน โดยไม่สั่ง ไม่ตัดสิน ไม่แสดงความเหนือกว่า แต่แค่รับฟังอย่างเต็มใจ นั่นแหละ ธรรมะได้ทำงานแล้ว โดยที่เราไม่ต้องสอนอะไรเลย เพราะสุดท้าย ธรรมะที่แท้ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นสอนเรา แต่คือสิ่งที่ใจเรายอมรับอย่างเงียบๆ ในจังหวะที่เหมาะสม ในชีวิตที่เราพร้อมจะเรียนรู้ ธรรมะไม่ได้ถูกถ่ายทอดผ่านเสียงเสมอไป บางครั้งมันถูกส่งผ่านแววตา ผ่านความเงียบ ผ่านอ้อมกอด หรือแม้แต่ผ่านการที่เราไม่พูดอะไรเลย ใจที่นิ่งพอ จะได้ยินเสียงธรรมะแม้ไม่มีใครพูด และนั่นคือการเรียนรู้ที่แท้ ไม่ต้องมีตำรา ไม่ต้องมีบทเรียน ไม่ต้องมีคำตอบ แค่ใจหนึ่งที่กล้าจะเงียบพอ และอ่อนโยนพอ จะรับสิ่งนั้นไว้ เราใช้ชีวิตกันมา โดยถูกสอนให้สู้กับสิ่งที่ไม่ชอบ แก้ความคิดลบ เปลี่ยนอารมณ์ลบ ต่อสู้กับความกลัว ฝืนความเศร้า ห้ามโกรธ ห้ามท้อ ห้ามอ่อนแอ แต่ยิ่งสู้ ใจกลับยิ่งเหนื่อย เพราะบางสิ่งไม่ได้ต้องการให้เราสู้ แต่อยากให้เรายอมรับมันเฉยๆ การยอมรับไม่ได้แปลว่าแพ้ ไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการหยุดฝืน หยุดต่อต้านความจริง และเปิดใจให้เห็นสิ่งที่เป็นอยู่ตรงหน้า เช่นเดียวกับธรรมะ หลายคนพยายามทำความเข้าใจด้วยการวิเคราะห์ ตีความ แต่อีกหลายคนเขาแค่ยอมรับว่า นี่แหละความจริงของชีวิต ไม่ต้องเข้าใจทั้งหมด ไม่ต้องอธิบายได้หมด แต่ใจเปิดรับว่านี่คือธรรมชาติ ธรรมะที่แท้ไม่ได้อยู่ในคำตอบ แต่อยู่ในท่าทีที่เรามีต่อคำถาม เมื่อเรายอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ แม้ยังไม่ชอบ แม้ยังไม่เข้าใจ แม้มันจะยังไม่เปลี่ยน เรากลับวางมันลงได้ ในแบบที่เราไม่เคยทำได้มาก่อน การวางเริ่มที่การยอมรับ เพราะถ้าเราไม่ยอมรับสิ่งนั้นก่อน เราจะไม่มีวันวางมันได้จริง เหมือนเราแบกของหนักไว้ แต่ดันไม่รู้ว่ามันหนัก ไม่รู้ว่ากำลังแบกอยู่ เราจะไม่มีวันคิดจะวาง แต่ถ้าวันหนึ่ง เรากลับมาสัมผัสตัวเอง รู้ว่าเรากำลังเหนื่อย เรากำลังฝืน เรากำลังพยายามเป็นคนดีเกินไป กำลังถือคำสอนไว้แน่นเกินไป แค่เห็นโดยไม่โทษตัวเอง นั่นแหละคือการเริ่มยอมรับ หลายคนร้องไห้แล้วรู้สึกดีขึ้น ทั้งที่ไม่ได้มีใครมาแก้ปัญหาให้ นั่นเพราะการยอมให้ตัวเองรู้สึก คือการคืนพื้นที่ให้ใจ ได้หยุดสู้แล้วเริ่มฟัง ธรรมะที่ทำงานลึก ไม่ใช่ธรรมะที่บอกว่า คุณต้องหยุดโกรธ ต้องให้อภัย ต้องวางใจ แต่คือธรรมะที่อยู่กับเรา แม้ในวันที่เรายังโกรธอยู่ ยังไม่ให้อภัยได้ ยังไม่วางใจลง ธรรมะที่แท้ไม่เร่งเรา ไม่ตัดสิน ไม่บอกว่าคุณต้องพร้อม แต่รออยู่ตรงนั้น พร้อมเสมอเมื่อใจเราเปิด และหัวใจของการเปิดก็คือการยอมรับ ยอมรับว่าเรายังไม่พร้อม ยอมรับว่าเรายังวางไม่ได้ ยอมรับว่าเรายังกลัวอยู่ เพราะทันทีที่ยอมรับ ใจจะไม่ต้องแสร้งเข้มแข็ง ไม่ต้องสร้างกำแพง ไม่ต้องปั้นตัวตน และเมื่อนั้นเอง ตัวเราที่แท้จริงจะเริ่มได้หายใจ ธรรมะที่อ่อนโยน จะไม่บอกว่าต้องปล่อยวางเดี๋ยวนี้ แต่จะค่อยๆนำทางจนถึงวันที่เราวางได้ ในแบบของเราเอง บางคนเดินเข้าหาธรรมะด้วยความตั้งใจแน่วแน่ ศึกษาอย่างลึกซึ้ง สวดมนต์ทุกวัน ถือศีลไม่ขาด พยายามเป็นคนดีในทุกๆด้าน แต่ลึกลงไป ใจกลับยังไม่เบา ยังเต็มไปด้วยความกังวล ความกลัวจะผิดพลาด กลัวจะหลุดจากหลักธรรม กลัวว่าจะไม่พัฒนา เขาไม่ได้ถือกระเป๋าหนัก แต่ถือ ธรรมะ ไว้แน่น แน่นเกินไป ธรรมะ ถ้าถือไว้ด้วยความกลัว มันจะไม่ต่างจากกรอบใหม่ ที่จะบีบหัวใจให้เล็กลง ธรรมะที่แท้ ไม่ใช่เครื่องมือควบคุมตัวเองให้สมบูรณ์ แต่คือพื้นที่ให้ใจเราเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง บางคนพยายามอดทนกับทุกเรื่อง จนลืมถามตัวเองว่าเราเหนื่อยไปหรือเปล่า บางคนพยายามเก็บอารมณ์ไม่ดีไว้ข้างใน เพราะคิดว่าคนปฏิบัติธรรมต้องนิ่ง ต้องไม่โกรธ ต้องไม่เถียง ต้องไม่สะเทือน แต่ยิ่งกดไว้มากเท่าไหร่ สิ่งเหล่านั้นก็ยิ่งดังก้องในใจ ธรรมะที่เรายึดไว้ อาจกลายเป็นสิ่งที่กันไม่ให้เราได้สัมผัสธรรมะจริงๆ เหมือนคนที่เดินทางเพื่อหาดอกไม้ แต่ก้มหน้าหาแผนที่ตลอดเวลา จนไม่ได้เงยหน้าดูดอกไม้ที่อยู่ตรงหน้าเลย แผนที่ไม่ผิด แต่ถ้ายึดเกินไป เราอาจลืมว่า เป้าหมายไม่ใช่แผนที่ แต่คือการได้ยืนอยู่ท่ามกลางดอกไม้จริงๆ เช่นเดียวกับธรรมะ มันคือเส้นทางไม่ใช่กรอบขัง บางทีเราควรวางธรรมะลงบ้าง ไม่ใช่เพื่อทิ้ง แต่เพื่อให้มือเราว่างพอจะสัมผัสธรรมะที่กำลังเกิดขึ้นจริง ธรรมะไม่ใช่เพื่อตั้งเป้าหมายว่าต้องนิ่ง ต้องดี ต้องว่าง แต่มันคือสิ่งที่คอยอยู่กับเรา แม้ในวันที่เรารู้สึกแย่ แม้ในวันที่เราเผลอ แม้ในวันที่เราไม่อยากเป็นคนดีเลยก็ตาม เราไม่ต้องพยายามแสดงว่าเข้าใจธรรมะ ธรรมะไม่ต้องการให้เราท่องจำมันได้หรือเทศเป็น มันแค่ต้องการที่ว่างเล็กๆในใจ ที่เราวางทุกสิ่งลงแล้วฟัง ฟังใจตัวเองอย่างเงียบๆ โดยไม่มีความต้องการจะดีขึ้น ไม่มีความตั้งใจจะเป็นใคร เมื่อวางธรรมะลง ใจก็จะเห็นธรรมะ เพราะไม่มีอะไรบังแล้ว ไม่มีเราที่ต้องดี ไม่มีเราที่ต้องเข้าใจ ไม่มีเราที่ต้องรู้ เหลือแค่ใจดวงหนึ่งที่เงียบพอจะได้ยิน ว่าแท้จริงแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรเลย เพื่อจะเข้าถึงธรรมะ เพราะธรรมะนั้นอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่เคยหนีไปไหนเลย ถ้าเรารู้สึกว่า เราต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้ ต้องนิ่งให้เร็ว ต้องเข้าใจให้ทัน ต้องปล่อยวางให้ได้ตอนนี้เลย นั่นอาจไม่ใช่เพราะธรรมะบีบเรา แต่เพราะเรากำลังใช้ธรรมะบีบตัวเองอยู่เงียบๆ ธรรมะที่แท้ ไม่ได้วิ่งเข้ามาบอกว่า คุณต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ แต่มันนั่งอยู่ข้างเรา เปิดพื้นที่ให้เราค่อยๆเห็น ค่อยๆรู้ ค่อยๆเข้าใจ และสุดท้าย ค่อยๆเลือกเอง มันเหมือนแสงแดด ไม่เคยสั่งให้ต้นไม้โต แต่ก็ทำให้ต้นไม้เติบโตได้เสมอ เราไม่จำเป็นต้องเร่งเข้าใจอะไร ธรรมะที่ลึกพอ จะไม่รีบ และจะไม่รีบให้เรารีบ เพราะหัวใจของธรรมะไม่ใช่การบีบให้เปลี่ยน แต่คือการยอมให้เป็น และจากตรงนั้น การเปลี่ยนจะเกิดขึ้นเอง ลองคิดดูสิ การที่มีใครสักคนอยู่ข้างเรา โดยไม่เร่ง ไม่ตัดสิน ไม่รีบสรุปว่าเราผิดหรือเรายังไม่พอ มันรู้สึกอย่างไร ธรรมะที่แท้ก็เป็นแบบนั้น มันไม่มาชี้หน้าเรา แต่ยื่นกระจกให้เราเห็นตัวเอง และยอมให้เรามองอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่มีความรู้สึกผิด ไม่มีคำว่า ล้มเหลวทางธรรม มีแต่การเรียนรู้ที่ไม่เหมือนใคร เพราะใจของแต่ละคนมีจังหวะการเบาต่างกัน บางคนต้องผ่านร้อนจัด บางคนต้องผ่านคืนยาว บางคนต้องพบทางตัน ถึงจะเริ่มเดินออกจากความยึดได้อย่างแท้จริง ธรรมะไม่ใช่ทางด่วน แต่คือเส้นทางที่รอ รอวันที่ใจเราอ่อนพอ รอวันที่เรายอมปล่อยพวงมาลัย และปล่อยให้ใจขับเอง ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเรา ไม่มีใครถือไม้เรียว มีแต่ตัวเราเองที่ค่อยๆเปิดใจได้มากขึ้น ในแบบของตัวเอง และทุกครั้งที่เรารู้สึกว่า ยังทำไม่ได้ ยังไม่เข้าใจ ยังไม่ปล่อยวาง ธรรมะจะไม่ว่าเราเลย แต่จะกระซิบเบาๆว่า ไม่เป็นไร อยู่เฉยๆก็ได้ เดี๋ยวเธอก็จะรู้เอง ว่าไม่มีอะไรต้องฝืนอีกต่อไปแล้ว ธรรมะที่แท้ไม่ใช่สิ่งที่สอนให้เราเปลี่ยน แต่คือสิ่งที่เปิดให้เราเลือกจะเปลี่ยน ด้วยความเข้าใจ ด้วยความรัก และด้วยจังหวะของตัวเอง เพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากแรงบีบ จะทำให้ใจกลัวการกลับไปเหมือนเดิม แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการยอมรับ จะทำให้ใจเบาอย่างถาวร สุดท้ายแล้ว เมื่อเราค่อยๆปล่อยวางทุกสิ่ง แม้แต่ธรรมะที่เคยถือไว้แน่น ใจจะค่อยๆว่าง แบบที่เราไม่เคยรู้ว่ามันว่างได้ขนาดนี้ ใจที่ว่าง ไม่ใช่ใจที่ว่างเปล่า แต่มันคือใจที่ไม่อัดแน่น ไม่อัดแน่นด้วยความรู้ ด้วยความดี ด้วยความต้องเข้าใจ แม้แต่ความตั้งใจจะปล่อยวาง ก็ไม่ได้อยู่ในนั้นอีกต่อไป เหลือแค่ความเงียบ และความเบา แบบที่ไม่ต้องพูดให้ใครฟัง เหมือนคนที่เดินมาไกลมาก วางของทุกชิ้นที่แบกไว้ แล้วนั่งลงใต้ต้นไม้ โดยไม่มีคำพูด ไม่มีคำถาม ไม่มีบทสรุป ธรรมะที่แท้ อาจไม่ได้ให้คำตอบ แต่อาจพาเราไปถึงจุดที่ ไม่ต้องตั้งคำถามอีกต่อไป ไม่มีอะไรต้องสอน ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยน ไม่มีใครต้องถูกต้อง เพราะเมื่อใจว่าง มันก็พอ และเมื่อมันพอ มันก็ไม่ดิ้น ธรรมะที่เราปล่อยวางได้จริง ไม่หายไปไหน แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของใจ เป็นธรรมชาติ เป็นร่มไม้ เป็นลมหายใจ เป็นแสงเช้า เป็นความนิ่งที่ไม่มีใครสังเกต แต่เราอยู่กับมันได้ตลอดเวลา บางครั้ง เราจะรู้สึกเฉยๆกับสิ่งที่เคยร้อนแรง รู้สึกอ่อนโยนกับสิ่งที่เคยต้าน รู้สึกเข้าใจกับสิ่งที่ไม่มีคำอธิบาย ไม่ใช่เพราะเราเก่งขึ้น แต่เพราะเราไม่ยึดอีกต่อไป ใจว่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง เมื่อเราหยุดแบก หยุดกลัว หยุดพยายามทำให้ถูก ธรรมะไม่ได้ซ่อนอยู่ในคำพูดสวยงาม แต่มันอยู่ในจังหวะที่เราไม่พูด อยู่ในอ้อมกอดที่ไม่สอน อยู่ในสายตาที่ไม่ตัดสิน อยู่ในการอยู่ข้างกันโดยไม่คาดหวัง ปล่อยวางธรรมะ ไม่ได้หมายถึงการทิ้งธรรมะ แต่มันคือการวางรูปธรรมลง เพื่อเข้าถึงแก่นธรรม เหมือนวางถ้วยชา เพื่อรู้รสชาในลมหายใจ เหมือนวางแผนที่เพื่อเริ่มเดินด้วยเท้าเปล่า และเมื่อใจว่างพอ เราจะพบว่า ไม่มีอะไรต้องรีบ ไม่มีใครต้องเข้าใจเรา ไม่มีแม้แต่เราที่ต้องวาง เพราะทุกอย่างได้วางไปนานแล้ว โดยที่เราไม่รู้ตัว